Samsung Galaxy A32 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธง 5G ราคาไม่ถึงหมื่น โชว์ภาพแบบชัดๆ กับกล้องหลัง 4 ตัวดีไซน์ใหม่ เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับ Android 11 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องมาเลย Samsung Display โชว์ภาพร่างของโทรศัพท์มือถือจอพับได้ถึง 3 ส่วนด้วยกัน และโทรศัพท์มือถือจอม้วน คาดว่าเตรียมจะเปิดตัวจริงในอนาคต สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Enter the world of light.
ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung ที่รองรับเครือข่าย 5G ในราคาไม่ถึงหมื่น หลังจากที่มีเบาะแสเกี่ยวกับ Galaxy A32 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธง 5G ราคาประหยัดของ Samsung ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพ render ของตัวดีไซน์ ตัวเครื่องรุ่นนี้แบบชัดๆ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ Samsung Galaxy A32 5G มาพร้อมกับหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำ Infinity V Display ที่มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวที่มีดีไซน์ดูแปลกตาไปกว่าเดิมเล็กน้อย และมีฝาหลังที่เงางามคล้ายกระจก รวมถึงมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy A32 5G รุ่นนี้จะมาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย One UI 3.0 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มาเลยนะครับ โดยมีกล้องหลังคมชัดความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล Macro 5 ล้าน และ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ซึ่งจะมีตัวเลือกทั้งหมดถึง 4 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว สีน้ำเงิน และสีส้มสำหรับ Galaxy A32 5G คาดว่าจะเปิดตัวในราคาไม่ถึง 10,000 บาท และก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าสเปคที่เหลือของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไว้มีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมาอัปเดตแน่นอน มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึง Samsung DisplayMate ได้มีการโชว์ภาพร่างของโทรศัพท์มือถือ จอพับได้ในอนาคตของ Samsung ครับ ช่วงนี้เรียกได้ว่าเราโทรศัพท์มือถือจอพับได้ จอยืด จอม้วนกำลังจะมาแรงเลยทีเดียวครับ เพราะในตลาดปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นโทรศัพท์มือถือจอพับ ไปเป็นที่เรียบร้อยอย่าง Galaxy Z Fold Series Galaxy Z Flip Huawei Mate X และอื่นๆอีกมากมาย ที่มีการวางขายจริงแล้วด้วย แต่ล่าสุดนะครับทางเว็บไซต์ Samsung Display ซึ่งเป็นผู้ผลิตหน้าจอรายใหญ่ของโลกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยถึงภาพร่างของโทรศัพท์มือถือจอพับได้ 3 ส่วน และยังมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นจอม้วนออกมาด้วย โดยคาดการณ์ว่าเราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ล้ำๆเหล่านี้ถูกผลิตออกมาวางขายจริงในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับสำหรับภาพร่างของโทรศัพท์มือถือหน้าจอยืดหยุ่นทั้งแบบพับ 3 ส่วน และแบบม้วน เป็นภาพที่ถูกเปิดเผยโดยเว็บไซต์ Samsung Display โดยภาพแรกเป็นภาพโทรศัพท์มือถือจอพับคล้ายๆกับ Galaxy Z Fold 2 แต่จะแตกต่างตรงที่มันมาพร้อมกับบานพับ 3 ส่วนด้วยกัน ซึ่งต้องพับทบกันเป็นในลักษณะของตัว Z นะครับ แน่นอนว่าพอกางออกมาเนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือที่พับครึ่งด้วยซ้ำไป และถ้าสังเกตบริเวณด้านล่างของหน้าจอนะครับ จะเห็นโลโก้ Samsung OLED แปะเอาไว้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจนะครับก็คือจอยืดหยุ่น โดยคราวนี้ไม่ได้มากับสไตล์พับนะครับ แต่เป็นการม้วนได้ ซึ่งตามภาพเหมือนว่าจอดังกล่าว เมื่อไม่ได้ใช้งานก็จะถูกม้วนเข้าไปเก็บในตัวเครื่อง ซึ่งเป็นทรงกระบอกยาวๆ และเมื่อต้องการใช้งานเนี่ยก็จะสามารถดึงออกมาจากกระบอกได้นะครับ เอาจริงๆแล้วอุปกรณ์จอม้วนแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับการใช้งานแบบมือถือจอพับได้ แต่อาจจะเหมาะกับการใช้งานบนโต๊ะมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าทาง Samsung นั้นจะไม่ได้ประกาศว่าผลิตอุปกรณ์ทั้งจอพับ 3 ส่วนหรือจอม้วนออกมาวางขายจริง แต่จากภาพที่เราเห็นนะครับจะเป็นการออกแบบเป็นในๆว่า Samsung Display มีความสามารถในการผลิตจอทั้ง 2 แบบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนี้นะครับยังอาจจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือจอพับ 3 ส่วนถูกผลิตออกมาสู่ตลาดจริงในอนาคต ก็เป็นไปได้เนื่องจากว่า Samsung เคยจดสิทธิบัตรโทรศัพท์มือถือจอพับ 3 ส่วน ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับภาพที่เราเอามาให้ดูกันเนี่ยไว้แล้วด้วยนะครับ ก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือในแบบใหม่ๆไหม เพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดและเป็นการแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีจอพับหรือจองอได้เนี่ยมีประโยชน์มากแค่ไหนนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อให้ตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย